นี่คือครั้งแรกที่ดิฉันได้ไปกราบคุณแม่บุญเรือนที่วัดอาวุธ ยังไม่ทันเดินขึ้นศาลา ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่เรียกไว้ เธอบอกว่า ขึ้นไปกราบคุณแม่ก่อนนะ เดี๋ยวลงมาแม่จะให้โชคนะ ตอนนั้นในใจก็เฉยๆค่ะ เพราะตั้งใจไปขอพรเรื่องเดียว คืออยากให้คุณแม่ของเราที่กำลังป่วยหายดี พอกราบคุณแม่เสร็จ เลยเดินกลับไปหาแม่ค้าคนนั้น เธอบอกว่า แม่จะให้โชคนะ แต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมมาเลี้ยงโรงทานนะ ในใจก็แอบคิด จะไปถูกได้ยังไงตั้ง10 ใบ แต่ก็สาธุฝากไว้กับบุญบารมีคุณแม่ แล้ววันที่สลากออกก็ตกใจและดีใจ คุณแม่ให้โชคจริงๆ เงินที่ได้ดิฉันนำไปดูแลแม่ที่ป่วย และสิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่านั้น คืออาการของแม่ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อกลับไปกราบคุณแม่อีกครั้ง จะเอาผลไม้ไปฝากแม่ค้าคนนั้น แต่วันนี้ เธอไม่อยู่ สุดท้ายดิฉันเลยนำเงินส่วนหนึ่ง มาทำบุญกับโรงทาน ทำบุญให้วัด ให้อาหารปลา แล้วเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข เหมือนคำที่ใครหลายคนบอกไว้ ไปไหว้ที่ไหนไม่ได้ มาไหว้แม่ แม่จะให้ กราบคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ สาธุ